It's literally one person, only one person drives, and I would be like scared. No, like.
น้ำตกสวยงามเลยนะคะ เยี่ยม ของเล่นเนาะให้เด็กๆหยิบไปเล่นได้เลย ฟรีนะคะอันนี้ฟรีเนาะ ปูน้อยของเรา ก็ได้ของเล่นมาแล้วนะคะ พั่ว กับถังเนาะค่ะเนาะมาเล่นทรายนะคะ สีชมพูเลยทีเดียว ขี้มูกก็ไหลย้อย ขี้มูกก็ไหลย้อยเลยทีเดียว อ่ะ เล่นเต็มที่เลย วันนี้ก็เป็นวันที่ 31 ธันวาคมนะคะ เป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะค่ะเนาะ ทะเลตอนบ่ายๆนะคะทุกคน วันนี้เรามาเที่ยวทะเลกันค่ะ แดดออกดีมากวันนี้ ผู้คนก็มาเดินเยอะแยะเลยนะคะ Be careful. Justin ตักน้ำ ได้พั่วอันหนึ่ง บัวน้อยมาตักน้ำเล่น Yes, yeah, I see นะคะคลื่นทะเล หมาก็เล่นน้ำนนนะโอ้ย เย็นแทน ลูกชายก็เล่น Justin, enough now. Can mommy do for you? Okay, bye here. Come on. You don't have to go in there. It's soaking wet now. I see. One moment, one moment. Let the water come in and then mommy will do it for you there. Wow. Come on in. บรรยากาศ ใกล้กับสวนสนุกนะคะทุกคน ตอนนี้ก็4 โมงเย็นนะคะ พระอาทิตย์ก็เริ่มจะตกแล้วนะคะทุกคน4 โมงเย็นนะคะ คลื่นทะเลก็ไม่แรงนะคะวันนี้ ปึ๊บ หมาน้อย ดูก้อนเมฆสิทุกคน ก้อนเมฆสวยงามมากเลยทีเดียว เหมือนอยู่ใกล้ๆเนาะ เหมือนจะสัมผัสได้เลยทีเดียว ใช่ไหม ดูสิ สวยงามมาก เสียงลูกใครเนาะ เหมือนลูกตัวเองเลย เหมือนลูกตัวเองเลยนะทุกคน โน่ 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 เนี่ย มันเป็นเสียงที่คุ้นเคยนะคะ ไม่ว่าจะลูกเราหรือลูกคนอื่นเนาะ มันก็โน่ โน่ โน่ เหมือนกัน สวยงามมากทุกคน สวยงามมากบรรยากาศ เห็นพระจันทร์ไหมคะทุกคน พระจันทร์กลมๆนั่นน่ะ เห็นไหม พระจันทร์ ก็ขอส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ โชคดีมีความสุขกันทุกคนนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ Happy New Year นะคะ วันนี้เอมี่ขอตัวลาไปแล้วนะคะทุกคน เจอกับเอมี่ได้ใหม่ในคลิปหน้านะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ